Good afternoon class. สวัสดีตอนบ่ายค่ะ วันนี้นะคะครูส้มโอจะมาสอนเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับประโยคนะคะ แล้วก็วลีสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับการตอบคำถาม yes no นะคะ yes no question นะคะก็คือความหมายก็คือเดี๋ยวคุณครูจะสอนนะคะว่าคืออะไรมาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกันเลย คำแรกนะคะ yes ออกเสียงตามครูค่ะ yes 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 แปลว่าใช่ ถูกต้องนั่นเอง ใช่ ถูกต้องต่อไป no no แปลว่าไม่ใช่ค่ะมีสองคำนะคะที่เป็น keyword ของเราวันนี้มาดูอันแรกเลย Is it green? Is it green? Yes or no? ใช่หรือไม่ใช่คะ Green หรือเปล่า Yes, correct. Yes, it is. ใช่ค่ะ ถูกต้อง ต่อไป Five books. Five books. เขาบอกว่า five books ดูสิคะ มีหนังสือ 5 เล่มใช่ไหม Can you count? One, two, three, four. ไม่ใช่ใช่ไหมคะ แสดงว่าตอบ no no นั่นเอง ไม่ใช่ต่อไปค่ะ Is it a pencil? Is it a pencil? นี่ใช่ pencil หรือเปล่า นี่ใช่ pencil ไหม Yes, it is or no, it is not. เด็กๆคิดว่าข้อไหนคะ Yes or no? โอเค good. Yes, it is. ถูกต้องค่ะ Yes ก็คือใช่ มันคือดินสอ ต่อไปนะคะ Two balloons. Two balloons. ลูกโป่งสองลูก Yes or no? ใช่หรือไม่คะ Yes, it is. Yes ใช่แล้วค่ะ Two balloons นะคะ ก็คือลูกโป่งสองลูกนั่นเองมาดูคำนี้อันนี้นะคะคุณครูได้หยิบมาจาก phonics นะคะ ที่ลงท้ายด้วย an ที่คุณครูกำหนดมาให้เด็กๆนะคะ เด็กๆดูโจทย์เลยค่ะ Are they fans? Are they fans? ใช่ fans ไหมคะ Fans เติม s แสดงว่า2อัน fans แปลว่าพัดลมหรือพัดก็ได้ ฉะนั้นข้อนี้เด็กๆก็ตอบ Yes, they are. Yes, they are. ถูกต้องค่ะ มาดูอันนี้ค่ะ Is it a blue can? Is it a blue can? ใช่ a blue ไหมคะ a blue can ไหม สี blue สีน้ำเงินหรือสีฟ้าใช่ไหมคะ Yes or no? ใช่ไหม เก่งมาก ข้อนี้ตอบ No, it is not. No, it is not นะคะ ไม่ใช่สีฟ้านะคะ กระป๋องไม่ใช่สีฟ้า ก็สำหรับวันนี้นะคะ ครูส้มโอก็ ขอขอบคุณนะคะ ผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะคะ เปิดคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็สอนเด็กๆอยู่ข้างๆนะคะ แล้วก็ขอให้เด็กๆนะคะ ได้เปิดดูคลิปวิดีโอ ซ้ำๆนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบความรู้ของพวกเราด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Goodbye.